ตัวนี้มันไม่มานะ
อันนี้มีการ ขณะนี้นะครับ
อ๋อไทยเดียวไทยเดียวไทยเดียวนะ
คณะ
อ๋อหูขี่เลยสบาย
อำเภอเอราวัณก็เดินทางมาเที่ยวกันที่ภูทอก
เอาเดี๋ยวตอนห้องงามกับพ่อ
หนึ่งสองให้ไปเลยนะ
ดูวิวทิวทัศน์นะครับสวยงามมาก วิวทิวทัศน์ก็สวยงามมากนะครับภูทอกที่ขึ้นชื่อลือชา
หนึ่งสองสามหูขี่ สามหูขี่
ในจังหวัดเลยของเรานะครับ
พอดี
เป็นไปได้อยากจะให้พี่น้องบ้านโนนสวรรค์นะครับรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
รถหูขี่
อยู่ไหนอ่ะ
เพื่อจะได้มี
ครับ
ทิวทัศน์ที่สวยงามแบบนี้
เอาเดียวเดี๋ยว เอาตั้งทีแล้วนะ
อยู่ไหนเนี่ย เออได้แกเห็น
เอาหนึ่งสองสามหูขี่
เห็นไหม
ก็เป็นความกรุณาของท่านนายอำเภอพามาเที่ยวในครั้งนี้นะครับ
น้องก็ดังปุ๊ก
อ่ะน้อยอยู่ไหน
เอ้าไม่เห็นอย่างเนี้ยไม่ยิ้มให้เลย
โอ้ยเนาะบอด
โอ้ย
อ่า
มือสร้างภาพนี่ก็ได้
หนึ่งสองสามหูขี่พร้อมกันนะ
โอ้ฉี่
หนึ่งสอง
เออ
สาม อ่าหนึ่งสอง
ผู้ขี่
สามหูขี่
อ่า
เออหนึ่งสองสามหูขี่
อ่านี่นะครับ
เอาหนึ่ง
งานไหนงานนั้นนะครับถ้าไม่มีปออ่าพี่เหลิม
เออเอาเอา หนึ่งสองสาม
ไม่สนุก
เออ
ต้องมีพี่เหลิมไปด้วย
หนึ่งสองสามเอามาไล่ขี่ เอามันถอยเลยมันเต็มเอาหนึ่งสองสามหูขี่ เออ